นี่บี อาหารเช้าพี่ล่ะ
เออซื้อมาแล้วค่ะ
คราวหน้าคราวหลังอ่ะช่วยเตรียมให้มันพร้อมก่อนนะ รู้ไหมว่าทุกวินาทีของพี่มันมีค่า
มองอะไรอะคะ
ผู้จัดการอ่ะเขาผ่านเรื่องเด็กฝึกงานไปแล้ว เนี่ยใช้ไปซื้อข้าวเช้า ตังก็ไม่เคยจะควักน้องมันก็ไม่กล้าพูดอะไร เธออ่ะก็ระวังตัวไว้ด้วยนะ
ค่ะพี่
เออได้ข่าวว่ามีผู้ใหญ่มาใหม่
ถ้าจะให้พี่รอบ่อยๆแบบนี้ มันไม่ดี
นี่คุณ เขาอุตส่าห์ซื้อข้าวมาให้อะ ตังก็ไม่จ่าย แถมคำขอบคุณสักคำก็ไม่มี
แล้วคุณเป็นใครอะ ยุ่งอะไรด้วย อ๋อ คงเป็นเด็กฝึกงานสินะ แล้วรู้หรือเปล่าว่าผมเป็นใคร
ดูก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่มีตำแหน่ง แต่ไม่คิดว่าเรื่องแค่เนี้ยก็จะเอาเปรียบคนอื่น
ขำอะไร มีการมีงานก็ไปทำสิ เอาเงินไปแล้วก็อุดปากซะจะได้ไม่ต้องพูดมาก สคริปต์มีปัญหาเอาไปทำใหม่นะ
แต่การประชุมเมื่อวานคุณเป็นคน confirm เองนะคะว่าผ่านแล้ว
นั่นมันเรื่องของเมื่อวาน วันนี้ผมเปลี่ยนใจแล้ว ในบริษัทนี้ผมจะสั่งให้ใครทำอะไรก็ได้ มันเป็นสิทธิ์ของผม เอาไปทำใหม่และถ้าทำไม่เสร็จนะ ไม่ต้องกลับบ้าน
ก็ได้ค่ะ
นี่คือรายชื่อของแขกที่จะมาเข้าร่วมงานในวันพรุ่งนี้ ไปยืนเป็นตัวแทนต้อนรับบริษัทให้ด้วยล่ะ และพรุ่งนี้ จะมีคุณซีลูกค้ารายใหญ่ของบริษัทของเรามาด้วย อย่าทำให้บริษัทขายขี้หน้าเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ ไว้ใจฉันเถอะค่ะ
ดีแล้วนี่อะไร ทำไมงานยังไม่เสร็จอีกอะ รีบทำให้เสร็จหน่อยนะ อ่ะคุณป๊อปเชิญด้านนี้เลยครับ ลงไปสิ นี่คือโปรเจกต์ของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ คุณซี
อะไรนะ ฉันชื่อบี เรียกชื่อแขกผู้มีเกียรติผิดแบบนี้ได้ยังไง ใครให้คนแบบนี้มาต้อนรับฉันกันเนี่ย
เออ ขอโทษด้วยนะครับคุณบีพอดี น้องคนนี้เขาเพิ่งมาฝึกงานใหม่อะครับยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ต้องขอโทษคุณบีด้วยนะครับ
ขอโทษด้วยจริงๆค่ะคุณบี งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันห้องรับแขกนะคะคุณบี
ทีหลังก็คัดคนหน่อยละกัน
ขอโทษด้วยค่ะขอโทษด้วยค่ะ
ขอโทษด้วยครับ เรียกชื่อแขกยังไม่ถูกเลย อย่างนี้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอะ
รายชื่อที่ผู้จัดการให้มา จงใจที่จะแกล้งฉันใช่ไหมคะ
รู้ตัวก็สายเกินไปแล้ว การเรียกชื่อแขกผิดเนี่ย เธอก็เตรียมตัวโดนผลที่ตามมาได้เลยนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ แต่ก่อนจะเข้างานเนี่ยรบกวนเซ็นชื่อให้หน่อยนะคะ คุณเปอร์โย เชิญค่ะ
อย่าคิดว่าทำแบบนี้แล้วจะรอดนะ บอกตรงเลยแล้วกันเธอโดนไล่ออกแล้วเก็บของแล้วไสหัวไปซะ
ฉันว่าคนที่จะโดนไล่ออกเนี่ย ไม่น่าจะใช่ฉันนะคะ
ยังมีหน้ามาปากดีอีกนะ รอพอ
นายเรียกรอพอทำไม
อ๋อขอโทษครับคือเด็กฝึกงานคนนี้เขาทำผิดกฎบริษัท ผมก็เลยจะ
สวัสดีค่ะคุณพลอย
คุณพลอย เชิญครับคุณป๊อป ลงไปสิ โปรเจกต์ของเราเป็นยังไง
ถึงว่าทำไมสาขานี้ ยอดขายถึงได้แย่ลงทุกวัน ที่แท้ก็มีตัวถ่วงอย่างนายนี่เอง
ต้องขอโทษด้วยค่ะ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะฉันที่ดูแลไม่ทั่วถึงเองค่ะคุณพลอย
ผมขอโทษด้วยนะครับท่านประธานคือเรื่องทั้งหมดผมอธิบายได้นะครับคือผมไม่ทราบจริงๆว่าคุณพลอยเป็นท่านประธานนะครับ
นายหมายความว่าถ้าไม่ใช่ท่านประธานเนี่ย นายจะทำอะไรกับใครก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่นะครับคือผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับท่านประธานคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมเข้าใจผิดหมดเลยครับผมขอโทษนะครับอย่าไล่ผมออกนะครับ
ฉันไม่ไล่นายออกก็ได้
สมกับเป็นท่านประธานมากเลยนะครับนอกจากจะสวยแล้วเนี่ยก็ยังใจดีอีกนะครับ
แต่ว่าฉันจะลดตำแหน่งของนาย ให้เป็นแค่พนักงานทั่วไป แล้วอีกอย่าง นายต้องซื้ออาหารเช้ามาให้คนในบริษัททุกวัน
ท่านประธาน
อยู่ได้ก็อยู่ ถ้าอยู่ไม่ได้อะนะ ก็เก็บของแล้วออกไปซะ
อยู่ได้ครับ